สวัสดีวันสงกรานต์วันที่ 2 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าหยิบยกมาฝากเช่นเคยค่ะวันนี้จากลาลิกาสเปนเวลาตี 2 แอตมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลบายาโดลิดนะคะพี่ๆคนไหนยังไม่เข้าบ้านน้องรีบๆเลยนะจ๊ะโครงการ support พี่ๆดีๆเนี่ยมีให้ในบ้านแน่นอนละค่ะยิ่งเดือนเมษาแบบนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ แอตมาดริดกับโอกาสลุ้นแชมป์หลุดลอยออกไปเรื่อยๆเลยนะคะโดยตอนนี้ตามหลังบาร์เซโลนาจ่าฝูงถึง 10 แต้ม ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกค่ะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยชนะในลาลิก้าแค่ครั้งเดียวนะคะตลอด 4 เกมที่ผ่านมา ก็แพ้ไปถึง 2 นะ แต่ภาพรวมในบ้านยังเชียร์ขึ้นแหละจ้ะพี่ๆชนะ 8 จาก 11 แมตช์ล่าสุดนะ และพลาดท่าต่อบาร์ซ่าจ่าฝูงเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นการกลับมาเฝ้ารังเจอทีมบ๊วยอย่างบายาโดลิดที่นับวันถอยหลังรอตกชั้นอย่างเป็นทางการก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละค่ะ น่าจะเป็นเวทีที่เรียกความมั่นใจของเจ้าบ้านได้ดีพอสมควรเลยนะ น้องมองว่าทีมตาหมีจะใช้ชั้นเชิงที่เหนือกว่าอัดทีมเยือนขาดลอยได้ละจ้ะวันนี้เชียร์เจ้าบ้านตาหมีได้เลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ